ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมอ๊กในเกม Pangya คลิปที่ 148 กับการเผชิญโชคกับ Memorial Shop ภาคที่ 36 นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนานพอสมควรก็เกือบจะลืมไปด้วยซ้ำว่าคลิปที่เท่าไหร่เปิดเหรียญคลิปที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่นะครับก็ถือว่านานพอสมควรเลยแหละเพราะว่าช่วงนี้ เกิดเหตุที่ว่างานผมเยอะมากก็เลยไม่ได้มีเวลาว่างในการเล่นเกมอื่นหรือเกมใดๆก็ตามสักเท่าไหร่จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ผมแทบไม่ได้ลงเลยโอเคนะตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปชดเชยให้นะครับก็มีแผนไว้ว่าอย่างนั้นโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันกับการเปิดเหรียญทั้งหมด50เหรียญในภาคนี้ก็มาไกลกันมาถึงภาคที่36แล้ว ซึ่งในช่วงนี้มันก็จะมี กิจกรรม วันเกิดเนลมาช่วยผมนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะ ทิกิช็อปใช่ไหมเริ่มจะลืมแล้วเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้สิมันต้องถุงดำสิ ก็50เหรียญครบถ้วนเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจะมีเหรียญเนลมาช่วย10เหรียญ ก็ตามที่เห็นเพราะว่ามันจะแทบไม่ได้ช่วยผมสักเท่าไหร่ก็จะว่าไงดีอะเพราะคือเหรียญเนลมันจะได้เพิ่มมาแค่แบบเล่น1แมตช์ กังปรี1แมตช์จะได้เพิ่มมา1เหรียญเท่านั้นก็10แมตช์เพิ่มมา10เหรียญตามที่เห็นนะครับก็คือจริงๆก็มันก็นิดๆหน่อยๆจริงๆก็อยากจะแบบ normal 50เหรียญเหมือนเดิมแต่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่มีเหรียญแนวช่วยเนี่ยผมก็คงจะยืดเวลาในการถ่ายคลิปนี้ออกไปอีกเนี่ย พอดีว่า ผมไม่ค่อยจะว่างเล่นจริงๆตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกับเหรียญไหนก่อนดี normal หรือเนลก่อนดีเอาเนลก่อนแล้วกันนะเอาของน้อยๆออกไปก่อน แล้วคือเหรียญเนลเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะมีโชคกับมันอยู่แล้วพวกเหรียญพรีเมียมกับเหรียญ Edition น่ะ ที่ไม่ใช่ normal อ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะแห้วตลอด นานๆที่จะได้สักครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่ครั้งที่แล้วผมก็ได้มีโชคกับเหรียญพรีเมียมไป1ครั้งแล้วก็เหรียญ Edition เนี่ยผมก็มีโชคกับมันไป1ครั้งเหมือนกันกับเหรียญ Max นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ครั้งนี้จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะแห้วก็ได้เพราะในครั้งที่แล้วเนี่ย ขนาดผมเปิด100เหรียญนี่ผมก็ยังเสียวๆเลยอะ มาออกเหรียญที่99อะ แต่ครั้งนี้ มันมีไม่ถึง99เหรียญด้วยสิ อาจจะแห้วก็ได้นะ แห้วต้อนรับกันกลับมาเลยทีเดียว แต่ผมก็ต้องถ่ายไปตามนั้นเพราะว่า ทุกๆเหรียญ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่มีการไปแอบเปิดเด็ดขาดแม้แต่เหรียญเดียวทุกเหรียญที่ผมได้มาผมจะต้องมาทำคลิปเสมอ ให้แบบให้ได้เห็นกันไปเลยว่าแบบ มันแล้วแต่ดวงจริงๆ ช่วงมีโชคก็มีโชคแบบติดๆกันแฮวก็แฮวติดๆกันหรือไม่ก็มีทั้ง มีได้บ้างแฮวบ้างสลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้นะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆของการเปิดเหรียญเนี่ย มันแล้วแต่ เนอะช่วงแฮวมันก็จะแฮวเยอะไปเลยอะไรเงี้ย ผมก็โดนมาแล้วซึ่ง ติดต่อกันมากที่สุดก็น่าจะเกิน200เหรียญน่ะ แบบเปิดทีละ50 50มั้ง ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าช่วงไหน ถ่ายคลิปมาแบบเปิดเหรียญ36ครั้งนี่ก็ มันก็ไม่ใช่น้อยๆน่าจะหลายพันเหรียญแล้วอะ น่าจะเกิน 2,000 แล้วด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ซึ่งก็ตามสถิติที่ผมเคย ทำเอาไว้เนี่ย มัน โอกาสที่ผมจะได้แลนนี่มันมีเท่าไหร่วะ ผมลืมแล้วเนี่ยจำไม่ค่อยได้แล้ว 1% เท่าไหร่เนี่ยแหละ 1.1 มั้ง ก็คือโดยเฉลี่ยแล้ว100เหรียญได้ของ1ชิ้นถือเป็นเรื่องปกติที่สุดตามที่ ควรจะเป็น คิดว่างั้นนะ เหรียญเนว10เหรียญก็เหมือนกับปล่อยทิ้งไปเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมก็จะมาคอยลุ้นกับเหรียญ normal 40เหรียญที่เหลือดีกว่า แต่ก็รู้สึกว่า <laughs> ผม จะว่าไงดีอะ ไม่ค่อยได้มีความรู้สึก สัมผัสแรมานานแล้วเหมือนกัน ครั้งที่แล้วได้จากเหรียญพรีเมียมก็เป็น ชุดอะไรนะ ของใครวะผมลืมหมดแล้วเนี่ย ครั้งที่35ผมได้ของอะไรผมยังจำไม่ได้เลยตอนนี้ ก็หวังว่าครั้งนี้ จะมีอะไรบ้างติดมาสักชิ้นหนึ่ง ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่าเพราะคือ ทุกครั้งที่ผม ทำคลิปเปิดเหรียญเนี่ยก็คือ ปกติผมก็เปิดช่วงเนี้ย ช่วงเวลาเดิมๆตลอดผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนช่วงเวลาสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงประมาณสักหลังบ่ายสามบ่ายสี่มั้ง ก็คือประมาณว่าแบบเปิดเสร็จปุ๊บทำคลิปแล้วก็ลงเลยประมาณนั้น เสร็จเลยทีเดียว ไม่ต้องค้างไว้นานมาก ยกเว้นแต่ว่าแบบมันวันนั้นมันอุบิเหตุจริงๆเพราะส่วนใหญ่คลิปเปิดเหรียญเนี่ยมันทำแป๊บเดียวมันก็เสร็จเพราะเวลามันสั้นไงถูกไหม เต็มที่ก็10นาทีนิดๆลงแค่ประมาณไม่ถึง10นาทีก็เสร็จแล้ว โอ้โหตอนนี้ก็ มากัน เกินครึ่งทางแล้วใช่ไหม ใช่ปะ28เหรอ ไม่สิมันต้องยังสิ แต่ก็ใกล้แล้วแหละใกล้มาถึงครึ่งทางแล้ว ออกมาเถอะลูกสักอันหนึ่ง ตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วยังใจไม่ดีเลยถ้าเกิดจะออกก็รีบออกตั้งแต่แรกเถอะไม่อยากมาลุ้นหลังๆเลย ลุ้นหลังๆแล้วมันเสียว แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้นะเนี่ยรอบเนี้ย แลดูไม่ค่อยจะมีความหวัง Achievement Point นี่มี 8,700 นี่ไม่รู้มันจะช่วยผมบ้างหรือเปล่าเนี่ยแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ย มัน ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ช่วยผมสักเท่าไหร่เลยวะ เพราะเท่าที่ผมเห็นเนี่ย เห็นมาเนี่ย achievement น้อยๆทั้งนั้นเลยที่มันได้ของรัวๆเนี่ย แบบตู้เวล10เวล ไม่เกิน15อะไรเงี้ยเท่าที่เห็นมานะ เวล24ดูเหมือนแบบได้ของหลากหลายมากกว่าก็จริงแต่ทำไมมันดูไม่ค่อยจะได้อะไรเลยวะ แบบบางทีแบบเปิด50เงี้ยได้มา 3-4 อย่างโอ้โหอะไรกัน เราเปิดเป็น100ได้มาอย่างเดียวบางที100 200ยังไม่ได้เลย ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไม่ได้เหมือนกัน ไปกันต่อเรื่อยๆเลยเนาะ เหลือ20แล้วผ่านไป30แล้ว ออกมาเถอะ <laughs> ของนะออกมาเถอะ ของลุงก็ได้ดีกว่าไม่ได้เลย ดอลฟินี่ผมก็หงายเงิบหลายรอบแล้ว ไม่ออกสักที ตามความรู้สึกนะเหมือนเซนส์ตอนเนี้ย เซนส์ความรู้สึกตอนนี้มัน ดูตู้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีพลังไงไม่รู้อะ เนี่ยผมความรู้สึกมันเนี่ยมันก็จะดิ้นประมาณเนี้ยแบบ ดิ้นหลอกยังไม่มีเลย <laughs> เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ยความรู้สึกแบบนี้ก็ยังไม่มีเลยเนี่ยตู้ก็ดิ้นแบบเดิมตลอด ของหมดหรือเปล่าเนี่ยเขย่าตู้หน่อยสิ เทตู้ออกมาเช็คกันสิมีของหรือเปล่าเนี่ยตู้หมด ตู้ของหมดแล้วมั้ง <laughs> เหลือแต่ยาแล้ว แป๊บเดียวเอง50เหรียญ เก็บเหมือนเก็บนานนะเพราะว่า ปกติวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นจริงๆนะผมก็มีเวลาแบบ ให้กับปังย่าแค่เต็มที่ไม่เกิน3แมตช์อะ หมดแรงจริงๆ เพราะว่าผมก็ต้องเก็บแรงไว้เล่นเกมอื่นด้วยเนาะ โอ้ยเหลือ10เหรียญเลยเหรอเนี่ย ตายแล้วผมว่าแห้วแน่เลยวะ ชัวร์เลย หมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่ดินหลอกด้วยอันนี้ เฮ้ย ไม่ออกจริงเหรอ หรือว่ามันเป็นเพราะแบบไม่ได้เปิดนานแล้วแบบตู้ขึ้นสนิมละ แลติดออกไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันสิแต่ว่า บางทีเปิดติดติดกันผมก็ไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือจากประสบการณ์การเปิดมาเนี่ยอย่างโชคโชนเนี่ยก็ ผ่านมาเยอะ <laughs> เจออะไรมาเยอะ หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วไม่น่ามีแล้วเนี่ย ตัวเวล24สำหรับผมนี่ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆ เพราะตอนผมถ่ายแบบช่วงแรกๆเหมือนจะดีนะ แบบ50ได้1 50ได้1เนี่ยแต่พอแบบผ่านมาหลังๆเนี่ยช่วง ครั้งที่20ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันเริ่มกระจุยกระจายไม่รู้อะ bye bye ลาก่อนทุกคนไม่ได้แล้วแหละเหรียญสุดท้ายผมคงไม่หวังละ ถ้ามันจะออกมันต้องออกตั้งนานแล้ว ลาก่อน50เหรียญผ่านไปภาคนี้ไม่ได้ของเลยเนอะ โอ้ดูเหมือนทิ้งขว้างมากๆบอเบ๋โบเบ๋ ผมจะเอาภาพตรงไหนเป็นภาพปกดีวะเนี่ยให้มันดูเจ็บใจเล่น ยาดาวไหมหรือจะเอาช็อตยา ช่วงยาชาเยอะๆตรงนี้ดีไหมดูแบบมืดมนดีไม่ค่อยมีสีสัน ดูมันเทาๆไม่รู้สีม่วงมันยังมีสีบ้างไง สีแดงไม่เอาสีแดงมันดูสดใสเกินไป ต้องดูแบบหม่นหมองอะตรงนี้กันนะเป็นภาพปกไป โอเคนะครับก็สำหรับในครั้งนี้ ต่อให้เป็นการกลับมาก็ไม่มีการต้อนรับใดๆนะก็ต้องแห้วกันต่อไป50เหรียญนี้ผมก็ ชวดของเรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าความรู้สึกนี้ผมก็เจอมาบ่อยแล้ว อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้ต่อกันคราวหน้า50เหรียญต่อไปในภาคที่37เก็บเหรียญครบเมื่อไหร่ผมก็จะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงนี้อาจจะต้องขยันหน่อยอ่ะเพราะว่าผมก็ มีแผนว่าจะพยายามเก็บหลุม เอาของวันเกิดเนลด้วยนิดหน่อยนะครับก็ต้องพยายามกันต่อไป โอเคเนาะก็เดี๋ยวมันจะต้องเล่น กลางปี9หลุมใช่ไหมเหมือนกับเป็นการปั๊มเหรียญอ่ะ น่าจะนะ ผมจะได้แบบ เล่นให้มันแบบประมาณว่าแบบกลับมาเปิดเหรียญเร็วๆหน่อยอะไรประมาณนี้โอเคนะครับก็ไม่เป็นไรตามนี้หลายคนอาจจะชินชาแล้วกับการ เปิดเหรียญแล้วแห้วหรือไม่ก็ดูผมเปิด เหรียญแล้วแห้วอะไรเงี้ยก็คงน่าจะเข้าใจกัน นะครับโอเคก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมการเสี่ยงโชคของผมมาจนถึงภาคที่36แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้า ภาคที่37กับอีก50เหรียญต่อไปโอเคนะครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับในคลิปที่149เนาะ น่าจะเป็นคลิปเล่นก่อนแบบ remove ก่อนนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น โอเคก็เดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย